กัดไม่เห็นช็อตกัดนะครับ เสียดายมากเลยครับ กับปลาช่อนนะครับ ไซส์ครึ่งโลได้ครับตัวนี้ กัด ส่ายแก้คันสีเขียวนะครับเข้าไปเต็มปากเลยครับกัด2ทีนะครับ กัดทีแรกไม่โดนตามมาชาร์จอีกทีครับ สุดยอดมากครับผมส่ายแก้คันสีเขียว ครับ